นี่เราจะไม่ได้มานั่งที่นี่กันอีกแล้วเหรอเนี่ย
โหยว่าสอบให้ติดก่อนเถอะ
อ้าวเหรอ สอบได้อยู่แล้ว สอบไม่ได้ก็ยัดเงินเอาดิ
ไอ้บ้า
พูดจริงๆนะ ที่นี่เปลี่ยนไปทุกวัน ถ้าเรากลับมามันจะยังเป็นที่ที่เรานั่งเล่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถ้ากลัวอย่างนั้นอ่ะก็จำเอาไว้ดิเพราะว่าทุกๆที่อ่ะมันก็เปลี่ยนไปทุกเวลานั่นแหละ
คมว่ะ <laughs> ไปจำมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงไม่เห็นยากเลย แล้วก็ ถ่ายรูปเอาไว้ดี มาถ่ายด้วยกัน อ้าวพี่ฟิล์มมาถ่ายด้วยกันดิ
มาแล้วกลางขวางคอ ไม่มีอะไร
มาถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปกันดีกว่า รูปกัน ชิดๆกันหน่อย โอเคมา สามคนสามคน อ่า สามสองหนึ่ง เฮ้ย ไม่ไปดูที่โรงเรียนเลยอ่ะลุ้นมาเยอะ
โหยใครเขาไปดูกันเชยจะตายอากาศร้อนก็ร้อน
<laughs> ได้บรรยากาศออกอะไรเนี่ย
อืม
เออแล้วนี่แม่ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลแล้วเหรอ
อืม
อืมเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมบ้างดีกว่าเผื่อเราสอบไม่ติดเดี๋ยวพ่ออาการหนักแย่เลย
ฮะ นี่ปากเหรอเนี่ย
เฮ้ยติดเหรอ อ่าดีเล่าดีเล่าพ่อจะไม่เป็นอะไรมาก เฮ้ยรอเล่น
เจ้ เจ้ปลายสอบติดแล้ว
พูดใหม่นี้ไม่ได้ยิน
ปลายสอบติดแล้ว ปลายจะไปกรุงเทพแล้ว ฮัลโหล อลินสอบติดหรือเปล่าอ่ะ ดีใจด้วยนะ
นี่แกไม่ต้องมาเก๊กเลยนะฉันเห็นนะชื่อแกอะ
อ้าวเหรอ ลินก็เช็คเหมือนกันเหรอ นึกว่าจะไปเข้าแถวดูที่โรงเรียน
อืมผู้ผู้ชายนี่ปากมันจริงๆเลย
เอาไอ้เจ้าปลายติดด้วยเหรอเออดีว่ะเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยง
เฮ้ยเอาไปเดี๋ยวพี่ฟิล์มพาไปเลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ เอองั้นเดี๋ยวไปเลย
เฮ้ยเออแต่ว่า เฮ้ย
ไป ไปไหนอะ
ไปบ้านอลิน
จะเดินไปเหรอเดี๋ยวไปส่งปะ เดี๋ยวว่าที่อนาคตเด็กเตรียมจะเป็นอะไรไปซะก่อน
สวัสดีค่ะสเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่กรุงเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์ค่ะที่เห็นนกเพนกวินเดินอยู่นี้ไม่ใช่มาเดินเล่นๆนะคะ แต่ว่ากำลังเข้าพิธี
พ่อไปก่อนนะ เป็นเด็กนี่นะ แล้วเดี๋ยวเย็นพ่อจะซื้อของเล่นมาฝาก พ่อไปก่อนนะแม่
จ้า
ฮัลโหล อ่าแม่เหรอพี่ฟิล์มกำลังจะไปอ่ะ เอ้ยแม่อลินสอบได้นะ แต่ว่าแม่อย่าเพิ่งบอกพ่อนะเดี๋ยวอลินจะบอกเอง โอเคค่ะ
อลินไปไหนอ่ะ
เฮียกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งมากำลังจะเข้าไปพ่อที่โรงพยาบาลอ่ะ
อืมไปเหอะอลิน
อืม
มาด้วยกันดิ เดี๋ยวไปส่ง
โอ้โหยสี่คนจะไหวเหรอ
โอ้โหพูดยังไม่เคยนั่งมา เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อืม
เดี๋ยวพอเลยร้านป้าไปหน่อยอะมีที่จอดรถได้อ่ะเดี๋ยวเองเอาของไปลงนะแล้วส่งให้ร้านป้าเขาไปเลย
เฮ้ยพี่รถมันออกพอดีเลย ว่างแล้ว จอดงี้ไหม
เนี่ยเหรอ
อืมจอดเลยพี่ครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วนะพี่
มาแล้ว
จะรีบไปไหนกินน้ำมันก่อน
ไม่เป็นไรพี่รีบไปเดี๋ยวรถจอดบนถนนพี่
ไม่เป็นไรหรอกใครๆเขาจอดตรงนี้เท่านั้นแหละ เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ผม
ขอบคุณครับ
แม่อลินสอบได้นะ แต่ว่าแม่อย่าเพิ่งบอกพ่อนะ เดี๋ยวอลินจะบอกเอง
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็จอดตรงนี้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวว่าที่อนาคตเด็กเตรียมจะเป็นอะไรไปซะก่อน
ป้าจะไปกรุงเทพแล้ว